เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมมีการเลือกนายกสมาคมมิตรภาพไทยปากีสถานสมัยที่ สิบสี่ นะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับเลือกก็คือนายสมคิดรุ่งโรจน์ติดตามได้ในรายงานนี้ครับ
ท่านไปนะครับ บอกกับลูกหลานไว้ด้วยครับ
สมาคมมิตรภาพไทยปากีสถานนะครับถือว่าเป็นองค์กรมุสลิมองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งนะครับในประเทศไทย
บอกเขาเลยครับว่าอัลกุรอานนั้นไม่ใช่ล้าสมัยครับแต่ล้ำสมัยนะครับ บอกทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตด้วย
ที่มีบทบาทสำคัญนะครับในงานช่วยเหลือสังคม
นะครับ แล้วก็ เอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง White Channel ของเราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับร่วมมือกันนะครับในการช่วยเหลือ
นะครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ความเป็นพิเศษกับชาวปากีสถานเราครับ
ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศอัฟกานิสถานหลังจากนั้นนะครับก็มีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่
เมืองหลวง เมืองหลวงของประเทศไหนในโลก อ่าเป็นเป็นคำถาม
ปากีสถาน
เมืองหลวงของประเทศไหนในโลกครับที่มีชื่อเป็นอิสลามครับ
และในวันนี้นะครับ ทาง สมาคมมิตรภาพไทยปากีสถานเนี่ยได้มีการ
ครับประเทศไหนในโลกที่มีมีเมืองหลวงเป็นชื่ออิสลามครับ
เลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่สมัยที่ สิบสี่ ครับ
ทุกท่านนะครับที่ ไว้วางใจผม เวลาเวลาสี่ปีมาเนี่ยเชื่อใจและมั่นใจในการทำงานของผมแม้แต่เราจะมีอุปสรรค ขลุกขลักในเรื่องโควิด สิบเก้า มันทำให้เราคณะของเราสมาคมเนี่ยเสียเวลาไปสองปีกว่า แต่หลังจากนั้นเราก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมแผ่นดินไหวต่างๆทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยก็มีการตอบรับอย่างดีกับพี่น้อง ประชาชนชาวไทยนะครับที่น้องอิสลามของเราเป็นสัพพบุรุษก็ว่าได้นะครับที่ยังสนับสนุนยังผลักดันสมาคมและเชื่อมั่นในสมาคมที่ไปรับบริจาคมาเพื่อไปสู่ถึงพี่น้องอย่างแท้จริงทำและขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ไว้ใจ สมาคมมิตรภาพไทยปากีสถานโดยเฉพาะกับผมนายกลยุทธ์อายุเคนสมัยที่สิบสามที่ผ่านมาและตอนนี้ได้หมดวาระลงก็ขอ
หลังจากนายกลยุทธ์อายุเคนหมดวาระการดำรงตำแหน่งนายกสมาคมมิตรภาพไทยปากีสถาน ทางสมาคมจึงจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่สมัยที่ สิบสี่ ณ วนิดารีสอร์ท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีสมาชิกสมาคมเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน จากทั่วทุกภาคของประเทศ นอกจากนี้ยังมีสมาชิกที่อยู่ในต่างประเทศเดินทางมาร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้ถูกเสนอชื่อเข้าแข่งขันชิงตำแหน่งด้วยกันสองคนคือ นายสมคิดรุ่งโรจน์และนายอัศวินงามสมชาติ เพื่อเข้ามาบริหารและดูแลการทำงานของสมาคม ลาลามุสตาฟาขอนแก่น หนึ่งในสมาชิกสมาคมกล่าวว่า สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทางสมาคมเข้ามาดูแลก็คือเรื่องการศึกษาของบุตรหลาน
อดีตเองเนี่ยถือว่าสมาคมเราเนี่ย เป็นสมาคมที่ ดูแลพี่น้องเผ่าปาทานเป็นหลัก แล้วก็มีในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งเป็นลักษณะการช่วยเหลือที่แคบๆนะครับ ในเรื่องของนโยบายต่างๆ เมื่อก่อนอาจจะติดต่อประสานงานกันยาก เพราะพี่น้องเราอยู่กระจายทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ดังนั้นงานก็เลยมากระจุกที่ภาคกลาง การประสานกันก็เลยขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเรื่องการพัฒนาในด้านต่างๆ แต่ความรักความสมานสามัคคีของประธานเราเนี่ยก็คือเราเองเนี่ยมีการเชื่อมสัมพันธ์กันตลอด โดยเฉพาะการเกิดแก่เจ็บตายตรงนี้เราจะไปเยี่ยมเยียนกัน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยเราขาดในเรื่องของการประสานในเรื่องของการพัฒนา นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเองอยากเห็นสมาคมมิตรภาพไทยปากีสถานเนี่ยมีแนวนโยบายในการที่จะพัฒนาบุตรหลานของเรา โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา นะครับ ให้ส่งเสริมลูกหลานเราเนี่ยในเรื่องของการศึกษา โดยเฉพาะภาคอีสานเรามีปัญหา
ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที มีการเปิดให้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ซึ่งหมายเลขหนึ่ง คือนายอัศวินงามสมชาติ และหมายเลขสอง คือนายสมคิดรุ่งโรจน์ โดยบรรยากาศการลงคะแนนเป็นไปอย่างคึกคัก และปิดการลงคะแนนในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หลังจากการนับคะแนนเสร็จ ผลปรากฏว่า นายสมคิดรุ่งโรจน์ ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิก ให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมมิตรภาพไทยปากีสถานคนใหม่ ด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ เก้าร้อยยี่สิบ ต่อ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน
ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้ กิจกรรมเราได้ผ่านลุล่วงไปด้วยดีมีความสำเร็จ มีความสำเร็จเรียบร้อย ขอบคุณขอบคุณทุกคะแนนเสียง ที่มอบให้ผมและขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ไม่ได้มอบให้ผมทุกอย่างเราปิดเกมแล้วเรารักกันเหมือนเดิม นั่นคือประธานเราอาจจะทะเลาะกันแต่เราก็ต้องรักกันด้วย การทำงานของผมต่อไปข้างหน้า ผมไม่ได้คนมีวิสัยทัศน์ ผมต้องการความรู้จากพวกท่านทั้งหลายที่จะให้ผมไปทำอะไร ผมบอกเมื่อตอนต้นแล้วว่าผมเป็นคนทำงานขอให้งานผม ช่วยให้งานผมทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
การประชุมใหญ่ครั้งนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดี และเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของสมาคมมิตรภาพไทยปากีสถาน ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในหมู่มุสลิม ตลอดจนการทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไป